สนับสนุนโดยปิยเวชวิตามินดีออเรนจ์ดื่มทุกวันมั่นใจ Compact Brake เบรกยอดขายอันดับหนึ่งเชื่อมั่นในคุณภาพเชื่อมั่นใน Compact สวัสดีครับแฟนๆ autolifethailand.tv ทุกท่านครับผมนิธิ ท้วมประถมครับวันนี้ครับท่านผู้ชมครับมาเจอกันในบรรยากาศแบบกันเองกันเองหน่อยนะเพราะตอนนี้ผมนั่งอยู่ในตำแหน่งของผู้โดยสารตอนหลังของ ซี เอช อาร์ นะครับเพราะเดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่บุรีรัมย์นะครับแต่ว่าพอดีมีข่าวคราวความคืบหน้าเกี่ยวกับยอดจองรถยนต์ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสาม นะก็งานนี้ก็สิบกว่าวันเรียบร้อยแล้วนะครับโค้งสุดท้ายเหลือเวลาอยู่เสาร์อาทิตย์นี้นะครับน่าสนใจมากๆกับยอดจองที่เกิดขึ้นนะเราเห็นการเปลี่ยนแปลงเราเห็นความเคลื่อนไหวของรถยนต์แต่ละแบรนด์นะครับการตอบรับของลูกค้าในรถยนต์แต่ละแบรนด์ว่าเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าอันดับยอดจองนะครับในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ เนี่ยเป็นอย่างไรนะจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับก็มาดูกันครับท่านผู้ชมครับว่าใครเป็นเบอร์หนึ่งใครเป็นเบอร์รองใครมียอดขายที่สร้างความสบายใจสร้างความตื่นเต้นให้กับตลาดบ้างแน่นอนครับเบอร์หนึ่งยังคงเป็นใครไม่ได้นอกจากบริษัท Toyota นะครับยังมียอดขายที่ สามพัน กว่าคันนะเป็นเบอร์หนึ่งและทิ้งห่างอันดับสองไม่น้อยเลย Toyota เนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่ได้มี product ใหม่เข้ามาเจาะตลาดเข้ามาเปิดตัวในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ ครั้งที่ สี่สิบสาม แต่ด้วย product ที่เขามีอยู่นะครับทั้งรถกระบะทั้งรถยนต์นั่งรถ พี พี วี รถ เอ็ม พี วี นะของเขาก็มีค่อนข้างที่จะหลากหลายแล้วรถที่ได้รับความนิยมก็ไม่น้อย Toyota Corolla Cross ก็ยังเป็นหนึ่งในรุ่นรถที่ได้รับความนิยมไม่น้อยทีเดียวในตลาดบ้านเรา Toyota Yaris ซึ่งเป็น Eco Car ขนาดเล็กก็ยังได้รับความนิยมอยู่ยิ่งราคาน้ำมันแพงขนาดนี้ทั้ง Toyota Yaris ทั้ง Toyota Ativ นี่ก็ได้รับความนิยมอยู่ทำให้เขามียอดขายมาถึง สามพันเจ็ดสิบเจ็ด คันเดี๋ยวในอนาคตเราจะไปแยกให้ดูนะครับว่า สามพัน กว่าคันเนี่ยเป็นกระบะเท่าไหร่เป็นรถยนต์นั่งเท่าไหร่อันดับสองครับท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงต้นงานนะครับ autolifethailand.tv เคยรายงานผลยอดจองให้ท่านผู้ชมได้รับทราบอันดับสองตอนนั้นเป็น MG แต่ในวันนี้ไม่ใช่ MG ตกเป็นที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราจะบอกให้ทราบแต่วันนี้คนที่ก้าวขึ้นมาเป็นอันดับสองคือ Honda Honda Automobile นะครับมียอดจองมากถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคันเยอะมากๆครึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับครึ่งหนึ่งของ Toyota มาอยู่ที่ Honda ก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย กว่าคันเยอะมากๆนะและแน่นอนครับผมเชื่อว่าด้วยความร้อนแรงของ Honda Civic ใหม่ ที่เป็นเครื่องยนต์ อี เอช อี วี Honda Civic อี เอช อี วี ในรุ่น อาร์ เอส ที่เขามาเปิดตัวที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม สร้างความฮือฮา สร้างความเร่าร้อนให้กับบูธ Honda ได้ไม่น้อยทีเดียว ตรงจุดนี้ก็ต้องยอมรับครับว่า Honda ยังคงแข็งแรงมากๆในความเป็นรถยนต์นั่ง โห พันเจ็ดร้อย กว่าคันนี่เยอะมากๆ ก็ต้องปรบมือให้กับ Honda เหมือนกัน นี่ขนาดเขายังไม่มี ซี อาร์ วี ใหม่นะ บี อาร์ วี ใหม่ก็ยังไม่มา Product ที่ฮอตฮอตฮิตฮิตของ Honda ยังไม่มาอยู่ในตลาดเลยอ่ะ จะเปิดตัวปลายปีนี้อ่ะ สองรุ่นที่บอกไป ถ้าเขามี สอง รุ่นที่บอกนะ ทั้ง ซี อาร์ วี ใหม่ ทั้ง บี อาร์ วี ใหม่ ผมว่าสะเดวแห้วกว่านี้อีกนะ ยอดขาย Honda น่าจะกระจัดกระจายมากกว่านี้ แต่ตอนนี้ก็อันดับสองนะครับ ยืนระยะได้หรือเปล่าไม่ทราบ เพราะอันดับสามเบียด Honda มาติดๆครับ นั่นคือ Mazda ไม่น่าเชื่อไม่มีโมเดลใหม่ มีแต่แต่งหน้าทาปาก Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ แปด นะครับ ใส่สีใหม่เข้ามาใส่ออปชันใหม่เข้ามา แต่ออปชันที่เขาให้มาในราคาเท่าเดิมทำให้เจ้า Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ แปด ซี เอ็กซ์ ห้า ซี เอ็กซ์ สามสิบ ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยมันดูคุ้มค่ามากขึ้น มันดูน่าใช้มากขึ้น ทั้งทั้งที่ Product ของ Mazda เองเนี่ยต้องยอมรับว่าในความเป็นเครื่องยนต์ของ Mazda ไม่มีเครื่องยนต์ไฮบริดให้ลูกค้าเลือก แต่ด้วยดีไซน์ด้วยความหรูหราวัสดุภายในของ Mazda ที่หรูที่สุดในคลาสละ ถ้าเป็นรถยนต์นั่งในความเป็นรถญี่ปุ่น ไม่มีใครหรูเท่า Mazda ในทุกโมเดลด้วย Mazda สอง เขาก็หรูที่สุดในความเป็น Eco Car Mazda สาม เขาก็หรูที่สุดในความเป็น C segment ในส่วนของรถยนต์นั่ง ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ภายในเขาก็ดูดีที่สุดในความเป็น บี เอส ยู วี แม้ความหรูของ Mazda ช่วยทำให้ยอดขายของ Mazda เนี่ยเดินตาม Honda มาเบียดเบียดที่เกือบเกือบ พันเจ็ดร้อย คัน ต่างกันแค่ ห้าสิบหกสิบ คันเท่านั้น น่ากลัวมาก น่ากลัวมาก ไม่น่าเชื่อ Mazda แคมเปญเขาใช้ได้ดีทีเดียวนะครับ ที่เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรพวกนี้ที่ทาง Mazda เขาออกแคมเปญมากระตุ้นยอดขายในช่วงนี้ก็เกือบเกือบ พันเจ็ดร้อย คัน ตามมาเป็นอันดับสาม อันดับสี่ครับท่านผู้ชมครับ ไล่มาติดๆที่เคยอยู่ในอันดับสองเมื่อช่วงต้นงานนั่นคือ MG MG อาศัยความร้อนแรงของรถไฟฟ้า ไม่ว่าจะเป็น MG อี พี ไม่ว่าจะเป็น MG แซด เอส อี วี Minor Change สร้างความร้อนแรงมากกับราคาค่าตัวที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลลดลงมา สองแสนหกหมื่น กว่าบาทเนี่ยทำให้ MG เนี่ยมียอดจองในงานเกือบเกือบ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คันเยอะมากๆนะครับ เบียดเบียด Mazda เลยเรียกว่ายอดจองเนี่ยหายใจรดต้นคอ Mazda เลยนะครับ แต่นอกงาน MG ได้ส่งข่าวมาให้เรานะครับ บอกว่ายอดจองนอกงานเนี่ย MG จองไป สามพัน กว่าคันเฉพาะรถไฟฟ้านะ และบอกว่าจะเริ่มส่งมอบเดือนพฤษภาคม โอ้โห สามพัน คันที่มีในมือส่งมอบเดือนพฤษภาผมผมเดาว่ากว่าจะส่งมอบกันเสร็จก็ปลายปีกันท่านผู้ชมครับยังไงวันนี้เนี่ยสี่เดือนห้าเดือนคุณได้รอ MG แน่ไม่ว่าจะเป็นเจ้า อี พี ไม่ว่าจะเป็นเจ้า แซด เอส อี วี ใหม่ตัวนั้นน่ะรอกันยาวๆถ้าคุณจองวันนี้นะ ยาวๆสี่เดือนมีเห็นแน่นอนรับรถปลายปลายปีแหละแต่เขาเริ่มส่งมอบตั้งแต่พฤษภาคมนี้ก็ว่ากันไป โอ้ได้เรื่องเหมือนกันนะโอ้ MG อันดับสี่นี่ประวัติศาสตร์ของเขานะแซง Isuzu Isuzu เป็นอันดับห้านะครับ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคัน อยู่ในอันดับห้าโดน MG แซงไปโอ้โห แม่ต้องยอมรับเขาว่าตลาดรถไฟฟ้ามันมาแรงเหลือเกินนะกระแสมาแรงราคาที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลมีส่วนช่วยกระตุ้นยอดขายของรถ อี วี แน่ๆตอนนี้ Isuzu อยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย กว่าคันเป็นอันดับเป็นอันดับที่ห้าโอ้ก็ต้องยอมรับนะ Isuzu ไม่ได้มีอะไรใหม่ในงานนี้เขายัง เขายังสามารถดันยอดจองให้ได้ถึงอันดับห้านี่ก็ต้องยอมรับว่าความแข็งแรงของ Isuzu นี่ล้นหลามล้นเหลือมากๆเพราะในงานนะครับ Isuzu ก็เอาชุดแต่งมาตามสไตล์ Isuzu อยู่แล้วนะครับไม่มีรถใหม่ก็ใส่ชุดแต่งถ้าเป็น หนึ่งจุดเก้า ก็เป็นแต่งเตี้ยโหลดซิ่งถ้าเป็นตัว V-Cross ก็แต่งออกมาทางออฟโรดปลายปีก็เหมือนเดิมในงานมหกรรมยานยนต์เราก็จะเห็นอย่างนี้แหละแต่งรถแต่งของ Isuzu ก็จะออกมาให้เป็นแรงบันดาลใจกับลูกค้าแต่งในรูปแบบต่างๆ Isuzu เดี๋ยวเขาก็ไปหาสำนักแต่งมาแต่งให้มันดูแปลกตาให้มันดูหลากหลายแต่ Product ใหม่ยังไม่มี ความแข็งแรง Isuzu ยังแน่นมากๆกับลูกค้าชาวไทยอันดับห้าในความเป็นยอดจองอันดับหกครับตามมาติดๆกับความเป็นรถกระบะอีกหนึ่งเจ้าครับ Ford นี่ Ford มาเป็นอันดับหกที่ยอดจองเกือบเกือบ หนึ่งพันสามร้อย คันแน่นอนครับความแรงความเร้าใจของ Ford Ranger ตัวใหม่ทำให้ยอดจองของ Ford ทะลุไปที่เกือบเกือบ หนึ่งพันสามร้อย คันแต่แน่นอนครับไม่ได้มีแค่ยอดจองของ Ford Ranger ตัวใหม่ไม่ได้มียอดจองของเจ้า Raptor ตัวใหม่กับ Everest ตัวใหม่เท่านั้นแคมเปญในงานของ Ford Motor ประเทศไทยก็แรงมากๆลดเป็นแสนเหมือนกันสำหรับ Ford Ranger ในรุ่นที่ขายอยู่ในปัจจุบันนี้ นะครับลูกค้า Ford ก็ยังเหนียวแน่นมากๆนะครับเขายังคงความแข็งแรงในความเป็น Ford อยู่ไม่น้อยและเราหวังว่าในต้นเดือนหน้านะครับในเดือนพฤษภาคมเราจะได้ไปลองขับเจ้า Ford Ranger ตัวใหม่กันนะว่าสมรรถนะจะเป็นอย่างไรกับเครื่องยนต์เดิมที่มีการปรับจูนใหม่ช่วงล่างใหม่เกียร์แบบใหม่ที่มีการปรับจูนให้มันลงตัวมากขึ้นจะเป็นอย่างไรฟังก์ชันการใช้งานต่างๆจะเป็นอย่างไร น่าสนใจมากๆ ต้นเดือนพฤษภาคมเราได้ไปลองขับกันนะครับ อันดับ เจ็ด ครับท่านผู้ชมครับ เป็นใครไม่ได้ครับท่านผู้ชมครับ ความร้อนแรงของ C Class ใหม่ทำให้ Mercedes-Benz ประเทศไทยก้าวขึ้นมามียอดจองอันดับ เจ็ด ในงานบางกอก อินเตอร์เนชั่นแนล มอเตอร์โชว์ครั้งที่ สี่สิบสาม นี้นะ เขามียอดจอง หนึ่งพันสองร้อย กว่าคันโคตรเยอะ เป็น C Class ล่อเข้าไป สี่ร้อย กว่าคันแล้วอ่ะโหไม่น้อยนะ Mercedes-Benz ในปีนี้ หนึ่งพันสองร้อย กว่าคัน C Class นะครับจะส่งมอบก็ประมาณพฤษภามิถุนาจะเริ่มส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดือนนี้เราจะไปขับกันว่า C Class ใหม่เนี่ยเป็นอย่างไร หน้าปงหน้าปัดที่เหมือนกับ S Class ย่อส่วนลงมาเครื่องยนต์ยังเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิม คือเครื่องยนต์ดีเซลตัวเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไปลองขับกัน feeling เป็นยังไง handling ช่วงล่างเขาจะเทพแค่ไหน เขาจะสู้กับ สามสามศูนย์ ได้หรือเปล่า บี เอ็ม ดับเบิลยู ยังแข็งแรงอยู่หรือเปล่า ไม่นานเกินรอเราได้ทราบกันเราได้รู้กันนะครับ นั่นคือ Mercedes-Benz ที่คว้าอันดับ เจ็ด ในยอดจองงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบสาม นี้นะ และอันดับ แปด ครับท่านผู้ชมครับ ไม่น่าเชื่อเจ้าพ่อ Eco Car ครับ Suzuki มียอดจองเกือบเกือบพันคันเลยนะ ต้องยอมรับครับว่าความร้อนแรงของ Swift ความร้อนแรงของ Celerio ความร้อนแรงของความร้อนแรงของ Swift ความร้อนแรงของ Celerio ความร้อนแรงของ Suzuki Ciaz ยังได้อยู่นะ มี Carry เข้ามาด้วย เกือบเกือบพันคันก็ไม่ขี้เรนะ เอาเอากับยอดจองอันดับ แปด นะครับ อันดับ เก้า ครับ มาแล้วไต่ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมาตั้งแต่ปลายแถวนะ เมื่อช่วงต้นงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์นะ แต่พอมาปลายปลายงานจากปลายแถวกระโดดขึ้นมาให้หายใจดีขึ้นมาหน่อย ให้เป็นกำลังใจกับผู้บริหารเขาสักหน่อยนะครับ ก็คือนิสสันมอเตอร์ประเทศไทยมียอดจอง เก้าร้อยห้าสิบ กว่าคันนะเอาเอายังไม่ถึงพันคัน แต่ก็สร้างความชื่นใจให้กับนิสสันได้ไม่น้อย เพราะช่วงต้นงานเนี่ยง่องแงกเหลือเกินนะครับ แต่ในวันนี้ต้องยอมรับว่า product ของนิสสันเขาก็มีดีพอตัวนะนิสสันอเมร่าที่ minor change ใส่ชุด Sportech เข้าไปราคาขยับขึ้นมานิดหน่อย เดี๋ยวเราจะไปลองขับกัน ว่าเป็นอย่างไรนิสสันเทอร่าเป็น พี พี วี ที่น่าใช้ที่สุดคันหนึ่งในตลาดรถ พี พี วี บ้านเรา ราคาค่าตัวที่ล้านห้ามันครบถ้วนที่สุดละ ช่วงล่างนุ่มนวล handling ดี ออปชันที่ให้มาเต็มๆนะครับและหน้าตาเจ้าเทอร่าใหม่มันก็ดีด้วย แต่การยอมรับของลูกค้าก็ยังไม่ได้ให้การตอบรับที่ดีมากนักกับนิสสันเทอร่าก็ต้องว่ากันไปครับเป็นเรื่องการตลาดเป็นสิ่งที่ทางนิสสันต้องทำการบ้านอีกเยอะ ทั้งในเรื่องของอเมร่าทั้งในเรื่องของเทอร่ารวมทั้งการวางตำแหน่งสินค้าใหม่ เขาจะมีการเขย่าสินค้าของทางนิสสันใหม่อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวก็ต้องมารอดูว่านิสสันคิก e-Power เขาจะเขย่าแบบไหน เขาจะมีการปรับปรุงอะไรบ้าง แต่ในกลางปีนี้นิสสันคิก e-Power จะมีการ minor change ผมก็อยากเห็นเหมือนกัน เขาบอกว่าภายในเนี่ยทำสวยขึ้น ภายนอกก็แต่งให้ดีมากขึ้น เอาเอาเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะสวยแค่ไหน แต่กลางปีนี้เราได้เจอกันแน่ ในความเป็นนิสสันคิก e-Power minor change ส่วนรุ่นเล็กที่ autolifethailand.tv นะครับได้ลงข่าวไปนะว่าเขาจะเลิก นิสสันมาร์ชนิสสันโนตเรายืนยันชัดเจนนะครับท่านผู้ชมครับว่าเขาหยุดผลิตแน่นอนนะครับมาร์ชและโนตตอนนี้รอที่จะค่อยๆ fade ไปจากตลาด เราจะไม่เห็นมาร์ชแล้วเราจะไม่เห็นโนตแล้ว เพราะอะไรครับท่านผู้ชมครับ เพราะในวันนี้เนี่ยต้องยอมรับว่านิสสันมาร์ชกับนิสสันโนตเนี่ยถึงแม้ว่าจะมียอดขายที่เดินได้ในระดับหนึ่ง แต่ในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์ในวันนี้เนี่ยมีจำนวนจำกัดมากๆนิสสันต้องการใช้เซมิคอนดักเตอร์ใส่ไปในรถที่เขาขายได้และเป็น core product ของนิสสันในวันนี้ ในวันนี้เนี่ยนิสสันได้ตัดสินใจแล้วนะครับว่า core product หรือว่า product หลักของนิสสันจะมีอะไรบ้าง นิสสันคิก นิสสันอเมร่านิสสันนาวาร่าและนิสสันเทอร่าเซมิคอนดักเตอร์ทั้งหลายที่มีอยู่จะถูกใส่ไปใน core product ทั้ง สี่ ตัวนี้ เขาจะไม่แบ่งแล้วนะ เพราะมันไม่ได้มีเยอะแยะเหมือนในอดีตแล้วเซมิคอนดักเตอร์มีจำกัดเขาจะใส่ไปในรถที่เป็นสินค้าหลักของเขา เขาจะไม่มาแบ่งปันไปใส่ในหลาย ๆ โมเดลอีกต่อไปแล้ว ดังนั้นเซมิคอนดักเตอร์ที่จะใส่อยู่ในนิสสันโนตเขาบอกไม่เอา ขอไปใส่อยู่ในนิสสันอเมร่าดีกว่า ตรงนั้นคือนโยบายของเขาทำให้ในอนาคตนิสสันมาร์ชและนิสสันโนตก็จะหยุดการจำหน่ายไปโดยปริยายนะครับรอดูได้ครับรอดูได้ไม่นานเกินรอเราไม่ได้เห็นนิสสันมาร์ชและนิสสันโนตในตลาดบ้านเราแล้ว เพราะตอนนี้โรงงานของนิสสันหยุดผลิตโนตและมาร์ชเรียบร้อยแล้วนะครับนั่นคือนิสสันอันดับสิบล่ะท่านผู้ชมครับ ยอดจองเป็นอย่างไรและเป็นใคร ยอดจองในอันดับ สิบ ก็คือ Great Wall Motor ครับท่านผู้ชม ไม่ร้อนแรงอย่างที่คิดนะ เพราะว่าเขาให้ส่วนลดลูกค้าแค่แสนหกนะครับ ยังรอการประกาศราชกิจจานุเบกษาในอีกเฟสหนึ่งในเฟสที่สองนะครับทำให้วันนี้เนี่ย Great Wall Motor ลดไปแค่แสนหกยังไม่ใช่ สองแสน กว่าเหมือนอย่าง MG ทำให้ความร้อนแรงของ Great Wall เนี่ยหายไปไม่น้อยนะครับ Ora Good Cat คนก็มอง Good Cat คนก็มอง เอ็ม จี อี พี เอ็ม จี อี พี นะครับอยู่ที่ไม่ถึง แปดแสน ในราคาขาย Ora ลดลงไปแค่แสนหกแหมถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยราคามันก็เป็นตัวตัดสินใจสำหรับลูกค้าได้เหมือนกันทำให้ Great Wall Motor เนี่ยไม่เร้าใจเท่า MG นะ ยอดจองก็อยู่ที่ เก้าร้อย กว่าคันเท่านั้นนะครับ แต่ในวันนี้เนี่ย เก้าร้อย กว่าคันเขาก็ส่งมอบยากเหมือนกันนะ ก็ถ้าเป็น Ora Good Cat ในรุ่น สี่ร้อย สี่ร้อย Tech สี่ร้อย Pro อาจจะมีของแต่รุ่น ห้าร้อย ไม่มีของ อันนั้นรอยาว แต่ถ้า สี่ร้อย Tech สี่ร้อย Pro เชื่อว่าน่าจะมีของและส่งมอบเร็วแน่ๆนะครับ นั่นคือ Great Wall Motor ก็ต้องรอโมเดลใหม่ๆของ Great Wall นะครับ เพราะว่าแทงมาแน่ เอช เอส ซิกซ์ พี เอช อี วี มาแน่ อย่างที่เราเรียนได้ทราบ พฤษภาคมเปิดตัว และอีกแป๊บหนึ่งก็พร้อมที่จะส่งมอบแล้ว รอดูราคาแล้วล่ะว่าเจ้า เอช ซิกซ์ พี เอช อี วี ที่สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนๆสองร้อย กิโลเนี่ยจะมีราคาเท่าไหร่และจะสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับตลาดบ้านเราได้มากน้อยแค่ไหน ตัวนี้น่าสนใจมากๆ ถ้าตลาดเขามาครบ รุ่นเขามาครบนะ แทงมา เอช ซิก พี เอช อี วี มา โอ้โห Good Cat จี ที มา โอ้กระจาย Great Wall น่าจะขายได้ตามเป้าอย่างที่เขาตั้งใจไว้แน่ๆนะครับ อันดับ สิบเอ็ด ครับของยอดจอง Mitsubishi Motor นะครับ ไม่มีรถใหม่ มีแต่ Ralliart ชุดแต่ง Ralliart ที่ใส่ไปในกระบะไททันใส่เข้าไปในเจ้า พี พี วี Mitsubishi Pajero Sport และใส่เข้าไปใน Eco Car อย่าง Mirage และ Attrage ความเป็น Ralliart ก็แก๊กก็แก๊กใส่เข้าไปนะครับ ก็เร้าใจกับลูกค้าของเขานะ เขาก็มียอดจองตั้งเกือบเกือบเจ็ดร้อยคันเหมือนกันนะโหใช้ได้ใช้ได้ เอาเอาสู้กันไปนะครับ Mitsubishi ก็ยังต้องฝ่า การทำตลาดที่เหนื่อยๆอยู่เพราะว่า Xpander ใหม่จะเปิดตัวเดือนนี้นะเมษายนเขาจะเปิดตัว Xpander ใหม่อย่างเป็นทางการ ก็ต้องมารอดูกันว่าลูกค้าจะให้การตอบรับมากน้อยแค่ไหน แล้วก็เชื่อว่าจะมีส่วนผลักดันยอดขายของ Mitsubishi โดยรวมเนี่ยให้กลับมาสู้ซ่าได้สักหน่อยหนึ่งแล้วก็ต้องรอดูว่าเจ้า Mitsubishi Xpander ใหม่เนี่ยจะทำให้ Mitsubishi เนี่ยก้าวขึ้นมาในกลุ่มของ เอ็ม พี วี ขนาดเล็กได้มากน้อยแค่ไหน Toyota Veloz แข็งแรงเหลือเกินนะครับ Mitsubishi Xpander กระโดดเข้ามามี เอ็กซ์ แอล เซเว่น อยู่ด้วยต้องมาดูกันนะครับว่าตลาดกลุ่มนี้เนี่ยเขายังยังครองความเป็นเบอร์หนึ่งได้หรือเปล่าเพราะ Xpander เดิมเนี่ยเคยครองความเป็นหนึ่งยาวๆมาตลอดนะครับก็ต้องมาดูเจ้าตัวนี้ว่าหลังจากที่เปิดตัวทางการหลังจากที่ราคาออกมาแล้วเนี่ย จะเป็นยังไงรอดูติดตามสนุกสนุกแน่ครับและอีกหนึ่งรุ่นรถที่น่าสนใจมากๆใน ยอดจองนะครับในงานนี้ก็คือเจ้ามินิมินิเนี่ยไม่น่าเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับ รุ่นที่ได้รับความสนใจจากลูกค้ามากที่สุดนะคือมินิ อี วี ไอ้ย่ามินิ อี วี เดิมเนี่ยขายไม่ค่อยออก ไม่ค่อยได้นะครับราคาดีนะราคาสองล้านสามอ่ะกลมๆนะครับแต่เรสระยะทางมันไม่ได้เยอะมันวิ่งได้ไปถึงสามร้อยโลแต่ในวันนี้กลายเป็นว่าเมื่อกระแสรถไฟฟ้าเข้ามาในบ้านเรากระตุ้นความอยากได้ของลูกค้าในกลุ่ม High End เนี่ยมินิ อี วี กลับเข้ามาได้รับความนิยมเพราะเขามีรถพร้อมส่งมอบเลยจองวันนี้พรุ่งนี้รับรถได้เลย นี่คืออีกหนึ่งจุดขายจุดแข็งของมินิในวันนี้ทำให้มินิไฟฟ้านะครับหรือมินิ อี วี เนี่ยมียอดจองไปแล้วกว่า ห้าสิบ คันนะโหโคตรเยอะเลยอะ ใช้ได้เลยนะอันนี้ก็ต้องยอมรับกันครับว่า กลายเป็นหนึ่งรุ่นที่มินิว้าวตื่นตาตื่นใจในงานนี้มากๆเขาไม่คาดคิดครับว่ามินิ อี วี ในงานนี้จะแรงขนาดนี้แต่วันนี้มันแรงจริงๆโอ้กระแสรถไฟฟ้าครับต้องยอมรับครับว่ามาแรงมาเร็วแต่ก็ไม่รู้ว่าจะยาวนานแค่ไหนเพราะยังมีรถไฟฟ้าอีกหลายโมเดลยังมีรถไฟฟ้าอีกหลายโมเดลอีกหลายรุ่นอีกหลายยี่ห้อที่กำลังจะกระโดดเข้ามาในบ้านเราคอยติดตามจาก autolifethailand.tv นะครับผมยังมีข่าวคราวของรถไฟฟ้าอีกหนึ่งแบรนด์ที่น่าสนใจมากๆและเป็นแบรนด์ที่ใหญ่มากๆกำลังจะมาที่บ้านเราและผมได้รายละเอียดมาหมดแล้วและในการเล่าข่าวครั้งหน้าของ autolifethailand.tv เราจะเอารายละเอียดของ รถไฟฟ้าแบรนด์ใหม่แบรนด์นี้มารายงานให้แฟนๆได้รับทราบครับคอยติดตามได้เลยครับ แล้ววันนี้ครับต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมการเล่าข่าวในบรรยากาศแบบนี้นะนั่งหลัง Toyota ซี เอช อาร์ ในรุ่น จี อาร์ Sport มันดูอึดอัดเพราะนี่มันแคบ กระจกมันแคบแต่มันนั่งสบายไหมมันนั่งได้นะ พื้นที่ห้องโดยสารใช้ได้ แต่น่าเสียดายไม่มีที่วางแขน แต่ความใหญ่มันได้อยู่นะ ความใหญ่ได้แต่มันอึดอัดเพราะดีไซน์ของกระจกข้างนี่แหละ ที่มันแคบไปหน่อยนะครับ แต่นุ่มดีว่ะ เฮ้ยอันนี้นุ่มอันนี้นุ่มใช้ได้เหมือนกันนะ ไม่เวียนหัวไม่เวียนหัว หรือว่าผมยังนั่งไม่นานพอและก็ยังไม่ได้ไกลพอนะ ก็เลยไม่ค่อยเวียนหัวเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็พอไหวอยู่แล้วต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สละเวลาในการรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ วันนี้ขอตัวไปแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดยเหนือกว่าฟิล์มเซรามิกที่เคยมีต้องฟิล์ม Super Hi-Kool Beyond Ceramic